สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง กินข้าวนำกัน น้ำพริก น้ำพริกน้ำปูเฮ็ดเองเด้อค่ะเด้อ น้ำพริกทางของคนทางเหนือทาง ไม่เผ็ดนะคะ นี่ค่ะ เห็ด อร่อย จิ้มน้ำพริก เอามาผัด ผัดใส่เสมอ อร่อยค่ะน้ำพริกอร่อย ผักต้ม เข้ากันดีขนาด มาค่ะมาผู้ใดมักน้ำพริก น้ำปูก็มาเด้อผักผัด ไม่มีหน่อไม้ ไม่ได้ไปซื้อ ไม่ได้เข้าร้านพี่น้อง เดี๋ยวกัน มื้ออื่นนี่ล่ะอืมคำใหญ่ๆเลยเห็ดเอามาแซ่บแซ่บๆนำกันพี่น้องพอดีละค่ะ มื้ออื่นเข้าร้านอยากกินลาบอืมเห็ดเห็ดรุ่นนี้มีแต่ดอกเก็บไว้นี่มีแต่ดอกน้อยๆอ่อนๆเด้อค่ะเด้อแซ่บเป็นตะไนผัดกับแบบเสมอแห้งผัดแห้งแซ่บเด้อผักต้มผักลวกค่ะพี่น้อง เห็ดข่อยมีแต่ดอกน้อยๆ <laughs> เก็บไว้กินเจ้าของมีแต่ดอกน้อยๆพี่น้อง <laughs> ดอกใหญ่ๆขายเบิด ผักก็หลายๆ เอาแค่นี้เนาะก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่ ช่วยกัน รับชมนะคะ